โอ้ย งูสลิงตัวใหญ่ อือหือ งูสลิงมากสิ ตัวใหญ่ลึก อยู่โอ้
รอเปิดมันออกบ่
อืม โอ้คักขนาดทุกคนเลย หนังยำยาบจะจังน้อยนะครับ คุยแก้วเลย มาเด้อ อืม โอ้ทางโคตรยากเลยทุกคนเลย แบบขี้ตมกระร้อนกระเลนนะ ฝนตกมีแห้งมันก็เลยอ้างทางไปหน้ากัน โอ้ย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  โอ้ยบัด ทางมือ โอ้ เช็ดบานนี้ลดลงว่างโค อ่ะ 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 อ๋อทุกคนเลย โคนี่มันเนี่ย หลายปีนะเพื่อนท่านได้ซ่อมแซมปีนี้นะ ลดลงนะ
เออ หินจากพอไป ว้าว
เอา กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคน ตอนนี้แล้วเฮาสิไปหน้าทุกคนเลยหลังจากลงมาแต่ป้าบ้านนายอนนางงิ้วนะเฮากะสิอ้อไป เบิ่งเงินเลี้ยงโง่เลี้ยงควายเป็นพอแน่เฮ้อเป็น พ่อแน่แล้วก็ไปกับสามีไส้มื้อนี้นะ สบายดี
บายดี
ได้เพื่อนนะ
น้ำเป๊ปซี่
โอ้สามีไส้ได้ของกินวะกินน้ำในได้เฮ้ย ไป นี่ไป ไปเลี้ยงโง่ทุกคนไปเลี้ยงโง่เลี้ยงควายแบบเป็นย่ามลงไห้ลงหน้าแล้วเขาเจ้าเริ่มมัน ตกกากาเริ่มออนไลน์ก็เลยไปเฝ้าโง่นะย่ามันไปหาเฮาโฮตกาหรือไปหน้าเขานะโอ้มืดฝนแต่ว่ามีตกนะเด็ก
เลิก
แห้งแล้งขนาดแล้วปีนี้นะ ดิ แถวเขียวๆทุ่มๆนั่นนะคือหน้าบ้านเขาเจ้าทุกคนเนี่ยแล้วโอ้กาเขาเจ้าเนี่ยพ่อดำนะทุกคนในท่าแต่ฝนนะนะ เขาเอ็ดกาเอ็ดบุงนี่พ่อดำหมดละกาเขานี่ยาวหมดละ
ผม ว่า
คือคู่มือนี่ท่าแต่ฝนอย่างเดียวทุกคนเนี่ย เสือสาวไม่ใช่ไข่โหพอได้ย้อนอยู่ซะเนาะ ไปขึ้นมา ไปต่อวันนี้ โอ้แต่เจ้ากะเลี้ยงงูเอางูเพื่อเพิ่งเพื่อนั่นก กินนะ เอาเอาเอา เห็นยังอึ้ง ไอ้บ่ เออย่อเอายกอันนี้ก็ยก ไปเลย นี่เด้อนี่เด้อ อายุ ไปอ่านได้บ่ หืม เอามา เออเบิ้งเบิ้งว่าบาดบาดบาดอืม อืม ไปขึ้นรถบาด
อ้าว
โอ้เถียงไม่ทุกคนเลยบไดมาตะหึงเลยนะพอเฮาฝ่าจนแล้วล่ะ ฮะ โอ้ โอ้เฮาฝ่ากับเฮากระเย่งกระย่างเอาทุกคนเลยไม้มันมีพ่อนะ แต่ว่า มาฮอดกับสามีไส้เอสเพลินนะ ฮะ
กลุ่มดิน
คุดคุมดินเวะได้โอ้ยระวังมันเสมทื่อตีนเด้อ เดี๋ยวสีไปหาเลาะเบิ่งแบ่ก่อนทุกคนเลย เพราะว่ามีได้มาตะหึงแล้วแบ่น้อยเขาคือสีใหญ่แล้วนะ อย่าอย่าอย่าเต้นไม่ลำยานนะ โอ้ยแพะน้อยห้องเซลเลยทุกคนเลย แต่แต่โอ้ทุกคน บ่ได้มาเบิ่งประมาณอาทิตย์นึงคอยบ่ได้มาหน้านี่
อืม
นะขึ้นแต่ป่าเลยบ่ได้ มาหน้าทุกคนใหญ่เหมือนละแบน้อยนี่ นี่ มีหลายคนกับว่าถามว่าเล้งเนี่ยเลยเฮาเล้งแบบอันปล่อยตามธรรมชาติมันทุกคนเลยแต่ว่าเฮาปล่อยเป็นเวลานะก็คือ
ไปพูดแล้วตัวนึงนะ
อันบ่ายโมงสองโมงบ่ายโมงสองโมงเงินตอนเที่ยงๆและเฮาปล่อยอ้อนี่ทุกคนปล่อยปล่อยอ้อหากินคำๆมากกับ มามันมาหาแรงผู้เดียวมันเฮากับไล่เฮาขังไว้ทุกคนเลยแบบนั้นนะ เดี๋ยวสิลงไปหาเบิ่งเงิน โง่เบิ่งควายก่อนทุกคนมันนี้ โอ้ควายอ้อมมาเลยละ
หวานออกมา
เอ๊ะทุกคนเลยควายก็มาเบิ่งควายนี่แหละโง่สิมันไปและ ควายนี่มีทั้งหมดนี่ แปดโตทุกคนเลย แปดโตนะนะมันหากิน มัน หากินหญ้าอยู่ทั้งเทิงแน่ทุกคนในควายก็มีทั้งหมดอยู่แปดโต ควายแล้วก็โง่นี่มีทั้งหมดนี่ประมาณ เจ็ด เจ็ดโตแปดโตและโง่กะ พอ พอได้เลี้ยงทุกคนเลย เดี๋ยวดึงเท่านี้ละเดี๋ยว บ่มาแต่เบิ่งกาจังเอาเฟิงเฮ้อ ในควายก็จ้อยจ้อยทุกคนในฝนมีตกหญ้าแบบมันหญ้าบ่อุดมสมบูรณ์มันก็เลยจ้อยนะ เอามาพี่ตู้อีเท้า เอาไปเฮาเนอนี่ไป จะไปโป้งได้ขั้นนึงมันไปนี่ทุกคนเลยปุ๊มีแม่นเขตเลยนะ เขตนี้คนละบ้านเลยมันไปนี่แถวบ้านสองห้องหน้าหนย่างผู้ควายนี่นะมันไปไกลนะก็เลย ผู้ไว้เดี๋ยวเขาโต๊ะก้าแล้วเขาให้ไปเอา
บ้าผู้ไหวปะ
มาผู้มาขังไว้ บอบ่ต้องผู้มันปล่อยเลยวันนี้มันห้าวเนอโหละ ไปลงไปเบิ่งกาไป
เฮ้ย
อ๋อแล้วพละ หืเออเดี๋ยวทุกคนเลย กากันนะพอจะดินไล่แล้วมันกำลังอ้อทุกคนเลย เดี๋ยว
ดินกำลังไล่
นี่นะนะ ท่านได้เขียวคักซ้ำ หน้าสีน่านได้ดำและปีนี้ทุกคนเพราะว่าหากะอ้อนี่ เดี๋ยวไปเยี่ยมเมืองกาเบาไทยเพิ่นก่อนทุกคนว่าเพิ่นตกพร้อมกันนะว่ามันสิอ้อหลายสำเลยนะ มื้อนี้ลูกสาวเพิ่นมา เบิ่งตะกามาเฝ้าตะกาผู้เดียวนะสิไปเยี่ยมมันก่อน ตกพร้อมกันตกจะทุกคนเลย แต่บ่ฮู้ว่าของไผอ้อก่อนนะ
ว้าวแม่กาเขาดอนะ
ผู้ โอ้ทุกคนเลย กาบาผู้ไทยเพิ่นนี่งามเด้อปีนี้
แต่ไปเบิ่งนุกาเขาดอนะเป็นตามีได้
นะเพิ่นเอ็ดกาขุมนะอ้องามลีเนาะ
กำลังสิให้กากลุ่มนี่แหละนี้
จะตกอีละ
ตกอีละยามันมีบ่กาเขาดอ
โอ้ ผู้กาขุมเพิ่นงามเลยเด้ เอ๊ะทุกคนเลยลูกสาวปอผู้ไทยเพิ่นมาตะกร้าผู้เดียววันนี้นะมาเฝ้ากล้าผู้เดียว
นะ
เป็นสิตกกล้าตื้มอียานนี่พ่อบ่
ยันมีพ่อ กามีอ้อ
คูดเอาเด้ตกกะไถแล้วแล้วก็คูดอี มันดินแน่นแล้ว
มันแรง มันแรงเกินตกกะสองสามเตอแล้ว
มีแต่กล้าขุมเนี่ยเพิ่นลกสบายกล้าขุมเนี่ยทุกคนเลย
ลุก
ดึงปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเอารถ โอ้ควายเยอะเฟิงเลยทุกคนเลย เดี๋ยวมาจกเฟิงเขาควายก่อนทุกคน ควายตัวนี้นี่ควายตู้เห่าก้มทุกคนเลย เห่านี่คล้ายๆคือใส่ซอยลอดพื้นเห่ามันนี่นะ เห่ามันลอดพื้นลงเลย ควายดอนก็มีได้ หรือว่าควายเผือก มีควายเถิกตัวเดียวนี่ทุกคนเลย นะมันกำลังกันนะ ควายในย่ามนี้นี่มันอึดหญ้าได้ทุกคนเลยเนื่องจากกัน มันแดดหลายแล้วหญ้ากินกับบ่ค่อยมีไปเลย แต่เอาเฟืองห้าวให้มันกิน เอาออกไปมัน ตอนนี้เฮาได้ปล่อยแบ้อ้อทุกคนเลยเนื่องจากว่าเฮาย่านฝนมันตกตอนแรกนะเฮาก็เลยปล่อยอ้อตอนเช้าๆทุกคนเลย ขั้นฝนตกอ้อตอนแรกนี่มัน น่าสิบ่ได้กินหญ้าเฮาก็เลยปล่อยปู้แงหลายขนาดทุกคนเลยนะแล่นจักจี้จี้แงนี่ ปอทุกคนแงตัวนั้นตัวใหญ่แห้งกันเลยนะ เต้นไปแล้ว เอ๊ะเท่าเท่าละ เอาทุกคนเลย ลงไปหาเลาะเบิ่งควายเลาะเบิ่งโง่ก่อนนะบ่ฮู้ว่ามันไปทางเลือละสมอยละไปสามีไส้ยังก่อน หากระตื้นนอนบ่
อืม
สามีไส้หากระตื้นนอนทุกคนเลยลงไปหาเบิ่งโง่เบิ่งควายก่อนมานี่
เรื่อง
เด็ก อีตู้ก็ฮ้อนทุกคนเลยแมบน้ำอ้าๆอยู่นะ โอ้ งูนะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนตั้งไปแล้ว ฮะ โง่ โอ้คนนี้เกือบโง่เฮาตะกร้าทุกคนเลย ลงมาสิโง่โง่บักหลายๆโตนี่คือตะกร้าทุกคนค่อยมาไหลอ้อละ มันลงมาหากินเรียบๆตามตะกร้าโง่กว่าทุกคนเลย โอ้ โห มันจะลงไปคือตะกร้ามันเห็นกล้าเขียวๆมันก็เลยอันนั้นไป เดี๋ยวเฮาสิขึ้นเถงก่อน เอ้า งูทุกคนงู โอ้ งูสลิงทุกคน โอ้ ตัวใหญ่ลีลางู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 ไปแล้ว โอ้ งูสลิงตัวใหญ่ อือหือ งูสลิงมากสิ ตัวใหญ่เลยโยโอ้ โย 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 สลิง สลิง เว้ย โอ้ทุกคน ท่านโหมา เรียบร้อย คือเขายางมานี่ ได้งูทุกคนเลย งูสลิงตัวง่ายเลย เดี๋ยวมันล่างมาแต่กวายฮะ เถอะ ได้งูเฮ้ย เบิ่งดูงูไปเลยนะ โอ้ ฝนตกกัน สองสามมื้อเมื่อวานนี่แหละมัน คือสีอ้อมาหากินทุกคน นี่
โอ้ใจ
แมนบ่
แม่
เคยกินบ่
ก็กิน
เฮ้ย
แม่
ยานบ่
ยาน
โอ้เหมยคักทุกคนเลย
ไหล ไหลอยู่ ยังไม่ได้ตายมัน
ตัวเป็นๆเลยทุกคนเลยตัวง่ายเลย นะ มาหน้ากับสาวมีไส้
เห็น
ลงไปไล่โง่ทุกคนเลยโง่มันสิลงไปเข้าตะกร้า เขาก็เลยลงไปไล่ขึ้นผู้ ไล่อ่อนขึ้นเทิงหมดละ ขาขึ้นมาปะ งูลั่งลอยๆอยู่ แถวนี้นะมันงูนี่หลายทุกคนเลยเพราะว่ามันมีป้าป้าเราอ่อนน่ะนะ มันก็เลย อาศัยอยู่นะปีนี้เขาได้หลายโตแล้วงูแถวนี้นะ มันเอามาเลยบ่ได้ไปหามันเลย นี่ ตัวบักใหญ่เลยได้ได้โล่พอได้ทุกคนเลย โอ้ ตัวใหญ่เนาะสามีใช่
อืม
เอา เสียงกระจุบไฟ
อืม
นี่ทุกคนเลย ตัวบักใหญ่เลย
ง่ายเลย
ผู้ทุกคนเลยงูสิงทองนะเหลืองคักกะลีกระโตมันนี่ปื้นท้องมันนี่เหลืองคักเลยนะ นะ โอ้ เดี๋ยวสีไปหาน เอาขึ้นไปไว้จุเถงก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจังน้อยสิได้เอ็ดกินก่อนเลย โอ้ปรับมือหมานนะทุกคนเลย ที่แรกว่าบ่มีกินทุกคนเลยว่าสีต้มหาต้มไข่กิน โอ้ทุกคนเลยแง่หลายนะเด้อๆนี้นะง่อยจดอยู่ ไปเลยไปเลย โอ้ โอ้ แง่หลายทุกคนเลยคือเว้าเลยแง่มีตัวใหญ่ๆเด้อๆนี้นะ แต่เฮาเอามาเลงเอามา รักษาไว้นะยามมันสูญพันธุ์แถวป่ากะเฮาก็เลยเอามารักษาไปตามเดินนี้กะ หลายสุโคนทุกคนเลยฮอดร้อยสองร้อยแง่เด้อๆนี้นะ เดี๋ยวเฮาสิได้เอ็ดโคงูก่อนทุกคนเลยจี้งูก่อนนะ สามีไส้เยอะข้าวแล้วบ่กินได้บ่งูนะ
ได้
กินได้เฮาสิว่าสิโคต้มมันนะทุกคนเลย
รอเปิดมันออกบ่
อืม
นั่น มันยังงูนี่ก็
เยอะมัน
เดี๋ยวก็รออันนั้นมัน รอคน รอเปิด อ่าต้ม
นี่ทุกคนเลย จี้แล้วไปที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวสิไปจ้าต้มก่อนมันนี่ มาเอ็ดโคกินอยู่ ต่อไฟผมไม้นี่เลยทุกคนเลยมันจังคานขึ้นเทงขึ้นไปขึ้นลงอยู่ เดี๋ยวซีนโคก่อนมัน งูตัวผู้ทุกคนเลยยาวขนาดเลย เฮาสิบ่ได้ต้มหมดเด้ทุกคนเลยเดี๋ยวสิจงไว้มื้อต้มมื้อแรกแน่สู้เพื่อพอกินแน่เพราะว่าพอมักงูตัวนี้นะ เฮาก็สิได้ อิต้มเครื่องนึงเนาะกับซอสเทาะ กินบ่หมดดอก ใส่ผักอีตู้ไทยน้ำทุกคนเลย เพิ่มความหอม ไฟก็หมดมาแล้ว เดี๋ยวทุกคนอันนี้สีเอามือต้มอยู่เพิ่นนะเดี๋ยวตัวนี้สีต้มอยู่หน้านี่ต้มกินข้าวเทงกับสาวเทาะเพิ่น ต้มโบราณนะเพราะว่าสองคนกินหมดบ่เทาะ หมดบ่ฉันอิ่มบ่
มด อิ่ม อิ่มอยู่เลย
ใบมะขามอ่อนพร้อมทุกคนเลยซื้อลงไปเป็นแต่แซ่บนะ เดี๋ยวมาตำแจ่วไว้ก่อนทุกคนมันนี้นะนี่ โอ้ทุกคนเลยหม้อต้มงูกับพลังพลังแล้วนะ เดี๋ยวจึงน้อยสิได้กินข้าวแล้ว โอ้ สุกแล้วทุกคนเลย เฮาลงมากินอยู่ที่ล้างผู้ชาติกินอยู่นี่เพราะว่าอยู่เถงนะมดดำทุกคนเลยนี่ตักก้อนมันนี้สามีไส้เยอะเข้าแล้ว อืม
อืม
ตอนมันเริ่มเริ่มเลย
ตอนนี้
อ้าวกินบ่านี่สามีไส้
ไข่
ไข่ติดข้าว
เดี๋ยว
เบิ่งบอกก่อยแก้วก่อน มากับหลานสองคนทุกคนในวันนี้นะ เอาจำบ่แก้วกัน
พ่อพ่อมึง
โทรโทรไปหาย มาทุกคนเลย กินข้าวน้ำกัน วันนี้นะ ทวินว่าสิได้ต้มไข่กินนะไม่มีกินนะมาผัดลงไปหาไรโง่ผัดเห็นเน้น งูสิงมันนี้นะ ต้มงูสิงแซ่บๆเลยมะ จากก่อนเด้อ อืม แซ่บเลยเด้อ อืม อยากได้ปะ อืมอืม
ฮะ
มา
คือมันเย็นก่อน
อืมให้มันเย็นก่อน มาเด้อทุกคนนะ อืม หาไม่ใช่เยอะข้าวเบิ่งเถอะ จำแจ่วมุมๆใช่
เอาคำง่าย อืม
อืม คักเลยได้อทุกคนเลย อืม อืมสมคักเลยเถอะ
เสื้อเสื้อเบือมะขามได้
มามาซีเหรอ
อืม
หนังมันยากเถอะ อืมสีมันเอากิน เอา หนังมากินวะ กิน โอ้คักขนาดทุกคนเลย หนังยำๆจะจังน้อยนะครับ คุยแก้วเลย มาเด้อ อืม อืมคักเลยทุกคนตัวงูสิงนี่ แซ่บบ่สามไส้
แบบ
คุยแจ่วใบก็คักเลยนะ มา อืม
น้ำมันจะเป็นยังไงลูก
อืม คักสุดยอดเลย กินไปจะแซ่บจะแซ่บบ่
แทบ
กินข้าวอิ่มกับผ้าสามีไส้ไปหาอะไรโง่ทุกคนเลย หลังจากกินพักผ่อนนะ พาสามีไส้นอนเว้นแล้วก็ไปหาอะไรโง่ไปสามีไส้
อืมไปหาอะไรโง่
คือตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวเฮาซีนไปหาอะไรโง่อะไรควายมาพูกก่อน โอ้ โหสามีไส้เต้นไปแล้วสามีไส้จื้อโง่ทุกคนเลยข้อนี้มีจื้อละมันเป็นสีเลย เดี๋ยวโง่สุข้อนี้จุดนี้แหละทุกคนเลย เดี๋ยวสิไปไล่ก่อน โอ้
แรง
โง่ทุกคนเลย
แรง
เอาไม่เห็นบักเทิกดำ
แรง
เห็นโง่เทิกดำละ
แรง อ่ะเมื่อถูกรำเมื่อไรไปพูดเลย
ไรเชอร์
เลย
หมดได้เทิกดำเทิกดำตัวนึงนี้นะเทิกดำข้างดอกนะ โอ้ <laughs> คอยนี่มีมีได้ไลฟ์ด้วยทุกคน สามีใช่ไลฟ์ไปแล้วผู้เดียวมัน เพิ่นเคยมาไลฟ์น้ำบ่อไล่เด้มาไลฟ์คู่มือคู่มือแหละหูจักโง่เลยนะนี่น้อยซ้ำนี้กะ
ยังเรือเรือควายควายอยู่หอดเสื้อละบ้า
เล็กควาย
เอออันนี้เนาะ ควายบาทเนาะ
มา เอามา เด ควายเฮาก็พูดแล้วทุกคนเลย พูเอาฝุ่นมัน เอา โอเคทุกคนเลยมันนี้ก็คำละเฮาก็สิได้มือบ้านก่อน คลิปนี้เฮาก็สิได้ฝากไว้สักนิดก่อนทุกคนเลย บ่มีหยังหลายคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ทุกคนเลย เดี๋ยวไปเจอกันมื้ออื่นเฮาก็สิเข้าป่าแล้วทุกคนเลย บ๊ายบายไปก่อน